กินสับปะรดแล้วน้ำของผู้ชายจะหวานจริงไหม ต้องบอกว่า you are what you eat ไง เรากินยังไงเราก็จะได้อย่างนั้น แต่ผมไม่เคยกินนะ ต้องบอกงี้ก่อน แต่เล่าให้ฟังเฉยๆว่า เอ้ย มันเป็นสารคัดหลั่งที่ประกอบมาจากอาหารการกินของเรา เพราะงั้นก็อยู่ที่ว่าถ้าเรามีลูกค้าขาจรแล้วก็พิจารณาเอาว่าเราควรจะต้องกินมันไหม แต่ถ้าลูกค้าประจำของเราเราควรจะต้องดื่มอย่างต่อเนื่องเองเนี่ย ก็แนะนำให้เขาดูแลตัวเอง แล้วก็เผื่อเราจะได้กินแล้วมีประโยชน์จากอาหารที่เขากินบ้างแล้วย่อยแล้ว แล้วก็เอามาให้เรากินต่อ องค์ประกอบทั้งหมดของอาหารนะครับ มันไปประกอบเป็นสารคัดหลั่งในร่างกายเรา เราดื่มแอลกอฮอล์เยอะ ฉี่เราก็เหม็น เรากินเนื้อสัตว์เยอะ ฉี่เราก็มีกลิ่น อึเราก็มีกลิ่นแรงกว่าปกติ ตัวสเปิร์มเนี่ยก็เป็นสารคัดหลั่งชนิดหนึ่งที่ผลิตมาจากอาหารที่เรากินเข้าไป อาหารที่มีประโยชน์แค่ไหนก็ตาม มันก็จะทำให้สเปิร์มมีคุณภาพเท่านั้น และสับปะรดเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลุ่มอาหารที่มีความหวานแล้วก็มีวิตามินซีสูง มันก็มีผลที่จะทำให้รสชาติ หรือแม้กระทั่งกลิ่นอะไรทั้งหมดเนี่ยมันดีกว่าคนที่ไม่ดูแลสุขภาพอยู่แล้ว คือคุณผู้ชายอ่ะจะต้องเลือกรับประทานเพื่อทำให้สุขภาพตัวเองแข็งแรง พอสุขภาพตัวเองแข็งแรงเองเนี่ยสารคัดหลั่งทั้งหมดอ่ะมันก็จะออกมาดี รสชาติของสารคัดหลั่งทั้งหมดมันก็จะมีรสชาติหวาน มีกลิ่นหอม ไม่มีกลิ่นคาว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสับปะรดหรือน้ำมะพร้าวหรือผลไม้ใดๆก็ตาม ล้วนแต่มีผลทำให้ตัวของสเปิร์มเนี่ยมีกลิ่นมีรสชาติที่แตกต่างกัน